งานด่วนอีกแล้วครับ วันนี้ใส่ยางไป โอ้หลายเส้นเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ชูโยยางจ่อยมันเลยเด้อ ไม่เนาะ ไปรับตัว เจ้า น้องใหม่ครับ เดี๋ยวจะเอาไปลงงานช่วยอาจารย์ดิดครับวางท่อหนึ่งร้อยท่อนครับ โน่นแหละหน้างานอยู่ที่อาจารย์ชูไปช่วยเปิด บ่อก่อสร้างนู่นแหละครับ ไปรับตัวอยู่ที่ หน้างานคาราบาวครับแล้วก็ยิงยาวไป ละหานทรายเลย ขับโดยอาจารย์ชายครับ ช่วงนี้จอดนานเลยครับเจ้าซูเปอร์เกตครับ นี่แหละเพิ่งได้ออกนี่แหละ นี่เจ้า Mark ทู เจ้า Mark ทู เอส เค ศูนย์สี่ห้า มีคนโทรมาจีบอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวเงินพร้อมเดี๋ยวเขาจะมาดูครับ นะครับระบบดีครับวันนี้ครับ สุดยอดเลยครับ ในบรรดาที่ผมเล่น Mark ทู มาเพิ่งเจอคันนี้แหละระบบดีมากเลยครับ ขับดีครับ ระบบยังเฟี้ยวฟ้าวอยู่ครับ เจ้าบ่อทองก็จอดตากแดดตากฝนอยู่นี่แหละ เดี๋ยวเร่งทำโรงจอดรถ เร่งทำบ้านนะครับจะได้ทำโกดังจอดรถจะได้มีที่จอด หลบแดดหลบฝนนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถกระบะครับ รับบ่ นึกว่าหลับ ไปไปน้ำ พอบ่นี่ห้าร้อยก้อนนี่
พ่อพ่อลูกพี่
พอปะ พอก็พอ ลุงชัยบอกพอก็พอครับ ตรงนี้จะทาสีดำทั้งหมดเลยนะนี่ เดี๋ยวให้เราจัดการ เราสีดำเลยเยอะไหมเหลา เรา สีดำเลยเยอะไหม เหลือถึงกระป๋องไหมพอไหม บอก ไม่พอหรอก ลูกชายที่บ้านมีที่นอนไหม
ฮะ
ที่บ้านมีที่นอนไหม
ไม่ครับ
นี่เอาฟูกนี้ไปเลย
ครับ เดี๋ยววันไหน กันก่อนวันไหนกลับบ้านก่อน
แล้วเขานอนยังไง
ก็เอาเสือเอาอะไรไปปู
นอนพื้นนะ
ครับก็เสือเอาเสือเอาอะไรปู
อ๋อพื้นปูนบ่
ครับพื้นปูน พื้นปูนแต่ยังไม่ได้ปูกระเบื้องพื้นปูนนี่
อ๋อยังไม่ได้ปูกระเบื้องเลย
ครับ
อย่างนี้เลย
ครับเป็นพื้นปูนแต่ผมขัดมันไว้หน่อย
อ๋อ โอ้ได้ที่นอนนี่ไปพอดีแหละ นอนได้หลายคนเลย ที่นอนนี้ผมนอนไม่ได้ครับปวดหลัง ก็เลยโละออก โอ้ ใบอะไรนี่ ใบตัดเหล็กจานชายตัวนี้
กำหนดให้ซื้อนั่นซื้อนี่นะไอ้บริบรินี่ มันจะ มันบ่ให้ซื้อ
หืม
เงินบรินี่นะมันกำหนดมันบ่ให้ซื้ออันนั้นนี่นะ บ่ให้ไปใส่หนี้ใส่สินนะ
มา โอ้
ซื้อเครื่องใหม่เครื่องมือไว้แล้วทำงานอยู่นะ
เสียบอย่างนี้เลย
อืม
ปึ๊บ
เสียไปมันแข็ง
ใช้เวลากี่นาทีในการจับตัว
ไอ้อิฐเนี่ยครับครึ่งชั่วโมงกับอยู่แล้วครับลูกพี่
ครึ่งชั่วโมง อยู่แล้วปะ
แม่นครับ
โอ้
ครึ่งชั่วโมงก็อยู่แล้ว เพราะอิฐตัวนี้มันก็ดูดน้ำอยู่
ครับ
ดูดน้ำไปน้ำตัว
ดูดออกจากน้ำจากปูน
ฮะ
ดูดออกจากปูน
แม่นครับ ตัวนี้ก็จะดูดปูน ถ้าเป็นอิฐแดงแห้งดูดไว้ลูกพี่
อืม บ่
ครับอิฐแดงนี่ดูดไว้ ถ้าสมมติว่าปูนเลี้ยวๆนี่ในถังนี่เขา อิฐแดงยัดลงยัดลงแป๊บเดียวเท่านั้น
อืม
แล้วก็ปุปุไอ้
มองเห็นมันทำง่ายเนี่ยทำเองมันได้ง่ายดิเนาะ อันคนมาเป็นเนาะ
ว้ายเป๋ไปเป๋มาก็คือจะเพื่อ
ปีแล้ว <laughs> ผมเคยเห็นเขาทำอยู่
เป๋แม่ง
อันนี้เปี้ยเลยดูโอ
เอา
้ เนี่ยดูอะ
เอา เย็นนี่มันก็ซอยได้หลาย
เป๊ะเลยครับ
รอเวลาฉาบพุ่นเนาะแนวมันเป็น กันมันก่อบ่ได้
อืม
ยามมาฉาบมันฉาบลำบาก ปูนฉาบน้ำเขาก็ ฉาบง่าย
ครับ อันนี้ก็แค่นี้ก็ไปจับนู่นอีกที
แม่นครับก็ไปดิ่งฝุ่นแล้วลงมา ดิ่งฝุ่นไล่ฝุ่นลงมาพายนี่คือเก่าแล้วครับ
อืม ครับ
มันก็ แต่มันได้ตัวที่แรกมันได้ฐานมันแล้วมันก็บ่ยากหรอกพี่มันก็ไปเรื่อยๆมันไปง่ายมัน
ครับ
พอหาดิ่งหาแนวไปเบิดแล้วมันก็ไปแล้วที่ไหน ติดต่อไปมันก็เฮ็ดง่ายเข้าไป
เออ
เราได้เหลี่ยมได้ลายมันแล้วเราได้ฉากได้หยังแล้ว
เอานั้นตัดมันดีคืออย่างว่าเนาะ มันเป๊ะเนาะ
<laughs> มันบ่มันมัน
เอาลูกหมูตัดอะ
มันบ่เสียเศษหรอกพี่มันบ่อิฐ
ถ้าเคาะนี่โอ้
อิฐมันเสียหลายครับ
อืม
ยิ่งอิฐบางๆสินะลูกพี่แตกกระจุยกระจายไปเบิดแล้ว
อืม
มันบ่ได้แนว เออพอไปก็แตกกินไปบ่ได้อีกก็เอาตัวไม้มาคอยอีกก็เสียเศษกองอีหลีแล้ว
อืม เออ แมนแมน
อืมเพียเขาก็เอ้ยสร้างแม่มันดอกมันของกูหรอกกูบ่ได้ซื้อหรอกเจ้าของบ้านซื้อไปสินะทางมันเป็นซั่นเด้ลูกพี่
อืม อืม
สร้างแม่มันดอก บางคนก็เป็นผู้รับเหมาก็ มันก็ มันหลายความคิดครับคนมันคิดบ่คือกันดอกลูกพี่
ครับ
มันน้อยนักน้อยนะเราคนดี ว่าเออเฮาเฮ็ดจังได๋จรรยาบรรณของสร้างน้อยครับ
<laughs>
เฮ็ดเดี๋ยวกูได้เงินกูก็หนี เดี๋ยวเฮ็ดบางไม้ไปสิแล้ว
เนาะ
ครับ แล้วซุมื้อเขาลืมเนาะคนบ่แม่น เขาย่างมาซุมื้อนี่ เฮ็ดสร้างก็ หลายเด้ลูกพี่ซุมื้อนี่บางคนเขาบ่หนีเขาแนมเบิ่งเขาก็ฮู้จักเด้
อืม จากเป็นชื่อมาเป็นหรอก
<laughs> บ่เป็นก็ได้ตีก็เอาเด้ โอ้ก็บ่เทียบตาเขาก็คือกันเด้ ผมไปเชื่อมอยู่วัดบ้านคอน ไอ้จานจีที่กินบ่อนตายเนาะ พี่ ผมว่าคนบ้านนี้มาเชื่อมเนี่ยเห็นไหมเขาไปเชื่อมทางนั้น ไอ้ผมว่าฝีมือหมาไม่แดกเลยเหมือนเอาตีนเชื่อมเวลาพี่เชื่อมทำไมมันดูสวยแท้วะดูต่างเขาเยอะว่ะท่านว่า เอามันก็เบิ่งเป็นอยู่ที่จันจีผมเลยว่าเอา โอ้ผมก็คนได้พี่มันมา ผมก็ดูเป็นอยู่ผมก็คนคือกันมันมา ไปเบิ่งคือมันมาเลยหูตรงโปงยังเปงอยู่ ห้อยเชื่อม
เพีย <coughs> ไอ้กระเบื้องนี่ แนะนำลุงชัยแนะนำแบบไหน กระเบื้องในบ้านอ่ะ
ถ้าถ้ากระเบื้องในบ้านนี่
ผมอยากให้มันสว่างสว่าง
ก็เรียกไอ้นี่มันต้องขึ้นถามนะครู่ว่าเราสิเอาแบบใดแต่ว่าถ้าเป็นกระเบื้องหกสิบมันถึงงาม
แบบไหน เออหกสิบมันละ
ครับนั่นแหละแต่ว่าเรื่องลวดลายนี่ มันมันถามผมบ่ได้ดอกเพราะว่าหนึ่งเจ้าของบ้านมักแนวใด
อืม
มันขึ้นอยู่กับนะครู่ว่านะครู่เรามักแบบใดมักสไตล์ใด
ลวดลายแบบนี้ไม่เอาหรอกนี่
ครับแบบ
ไอ้หกสิบนี้เท่ากับสี่แผ่นตัวนี้ใช่ไหม
แม่นครับลูกพี่แม่น
ใช่ไหม
แม่นครับเขาเขาก็สี่แผ่น
เออนี่ เอากระเบื้องใหญ่เลยมาใส่
ครับเพราะว่าตัวนี้กระเบื้องตัวนี้มันกระเบื้องสามสิบ
ครับ
คือสมัยก่อนนี่ ถ้าเออถ้าเว้ากันง่ายๆเนาะคือสร้างสมัยก่อนเพิ่นปูเพิ่นสิไว้รองไง
อืม
คือรองไงนี่มันเป็นหยังหนึ่งรองไงเนี่ย เนี่ยเวลามัน มันไอ้ออกปุ๊บนี่ขี้ฝุ่นมันสิลงไปเกาะ
ครับ
แต่ที่ว่าถ้าเฮาปูรองไงเนี่ยพี่เวลากระเบื้องมันหนีมันขยับได้
อืม
ถ้าปูสนิทปุ๊บ ให้มันใกล้เคียงแค่การไม่ขีดลงได้นี่ซุมื้อนี่เขาสิเอาการไม่ขีดแง่แล้วก็มันสิมีตัว
อืม
ล็อกของเขาเลยมีกิ๊บมีนั่นล็อกของเขาเลยที่ไอ้ร้านที่ร้านมันมานะครับ
อืม ครับ
กล่องนึงบ่กี่บาทกล่อง ร้อยยี่สิบว่าจะบาทนี่ล่ะกล่องนั้นตัวล็อกครับแม่นครับตัวล็อกตัวหมุนตัวล็อกหมุน
บอ
มันสิล็อกของมันเลยหมุนของมันเลย
ครับ
เฮ็ดง่ายตัวนั้นมันสิการของมันล็อกของมันเรียบร้อย
เดี๋ยวมาดูวิธีการจับ ดิ่งเอาแนวนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปแล้วกันครับสวัสดีครับ